สบายดีพี่น้อง มื้อนี้
จ้า
ยังบ่ได้ไปไส อยู่บ้านพี่น้อง
แกงพี่น้อง โอ้ย สิแกงพี่น้องเว้ย สิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แกงหน่อไม้แล้วก็เผาปลากินอยู่ในเฮือนนี่แหละ มีเอื้อยมีน้องลงมาโฮมกันมื้อนี้ อยู่บ้านจ้า ยังบ่ทันได้ไปไส มันคนหรือกระป๋อมอันนั้นน่ะบ่สู สบายดีเร็วๆ
เฮ็ดดูนะ เฮ็ดดูลูก ไป
สิไปไส บักหล่าสิไปไส
เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร
ซื้อมาเผื่อเฒ่าหน่อยเด้อ ซื้อมาเผื่อเฒ่าหน่อยเด้อ โอ้ย นางกระโตก เฮ็ดเป็นคนพี่บ่ายเลย เออเลยอีกเลย
ไปจากเว้าผัดเว้านั่นเก่ง
เด้อ นั่งจบดีเด้อ
อิหยังสินางแบบน่ะ โอ้ย ตายแล้วสู นั่น ลงมากินแกงหน่อไม้ แล้วก็เอื้อยลงมา
แล้วยังเขินอยู่คนนะก็ได้โห
เอาคือมืดแต่ยายขี้
สบายดีพี่น้อง
ลงมากินแกงหน่อไม้มื้อนี้ ยังบ่ทันได้ไปไสเจซีก็ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาหาเล่นนำน้องนำนุ่มแหละเมื่อยอยู่
เจอำมาลาก็ยังงันไปปากซองอยู่ โอ้ย นางบ่ทันได้มา นางไปปากซองนำอำมาลา งัวกะล่ามอยู่แถวคอกแถวเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไป แต่อ้ายลงมาแล้ว อ้ายเพิ่นสิไปตัดหญ้ามื้อนี้
โอ้ย หญ้าในไหนาที่กูบ่ได้อึด
เออ มันกำลังนั่นดกอยู่แถวคันนานะ
มันจังสิบ่หมดจักเทื่อเนาะ
ข้าวขี้ดื้อลงมาเล่นพี่น้อง
เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งอัน เงินน่ะหมด โอ้ย ถิ่มลงได้ไงเอ้ย คนทางกูมันว่าโทรศัพท์นะ ให้รถเหยียบมุนรถมันว่า มันเบิ่งบ่ได้ มันอยากหาย
นนท์น่ะสิเลี้ยงไผแน่
เลี้ยงแต่อีแม่คน
เอ้า
เลี้ยงคนเบิด
เออ เลี้ยงหมดกูคนนี่ แพง แพงไผแน่นี่นี่นะ
แพงคน
ไผ แพงไผ
คนเบิด แพงคนเบิด
เออ แพงจนเบิด
แพงอยู่บ่แม่คนน่ะ
คนแพง
แพง
แม่ยายกี้ได้แพงบ่
หอมแก้มแล้วก็แพง หอมแก้มแล้ว
หอมดู
แก้มพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ดู
หอมแก้มเหี่ยวๆ ยายขี้ดูเร็วๆ
หอมดูหอมแพง หอมแก้มแม่ใหญ่ดู
โอ้ย
แก้ม
สองขา
แก้มดำๆ ไปดมอยู่เด้
หอมแม่บ่
เอาแพงเถารัดดู
แพงเถารัด
แก้มเถารัดดูบัดนี้
หอมแพงอยู่บ่เถารัด
บ่เคย
พอเฒ่าเสียงได้จ้ะ
แพงเถาเสียงดู
แพงดู
แพงอยู่บ่เฒ่าเสียง มาแพงเฒ่าสีดูซะ
แพงเถาสี
แพงเถาสีไปซะ
เอาเงินเลย
แพง
เฮ้ย ไว้ไว้ไว้
เงิน 20 บาท
ไว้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  มาแพงกันนะแม่สิตัดเล็บอันนี้ มามามา
แพงไปแน่ซะน่ะ
เนี่ยได้ซื้อเนี่ยตัดเล็บมาใหม่นี่
แพงนะ เออ ก็แพง แพงไปสองคนแล้วกัน
หากว่าแพงเบิด
ทิพย์เด้
ใช่ว่าแพงเบิด
คุณทิพย์แพงทิพย์อยู่
แพงกะติและบ่แพง
ระหว่างรอกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย
สวัสดีปะลุง
เออ สวัสดีกะนบมือนะแม่
ยกมือลูก ยกมือ
สวัสดีปะลุง
เออ
ดีลูก แนมกล้อง
สบายดี
อ่ะ กินแกงหน่อไม้นำนนท์เด้อ นนท์มาถ่ากินหยังนี่นะ
สบายดีตอนเที่ยงเหรอลูก
ปลาเผาวันนี้นี่ครับ
สบายดีตอนเพลน
นั่น
มากินแกงหน่อไม้นำนนท์เด้อ
หมูกระ
เอาเว้าดู
หมูกระทะ เออ เออ เดี๋ยวถอดสีซื้อมาเลี้ยงดอกหมูกระทะนะ
อยากกินหมูกระทะ
เออ บักนนท์อยากกินหมูกระทะบ่ไอ้นนท์นะ
มันน่ะว้าว
มึงก็ให้โซ่มีเงินจักกี่จักบาท
ใช้เงินหรือซื้อหมูกระทะนะ
หาเงินบ่เป็นซะ
บ่ในใช้เงินสิซื้อหมูกระทะนั่น
ขอน้ำไผ
สิขอน้ำไผ
ขอน้ำ
ขอน้ำเฒ่าชี้ว่า
น้ำเด็ก
บอกเลขก่อนเร็วๆ ขอนำเลข
ขอน้ำเด็ก
เลขหยัง
เด็กพี่
โอ้
บอกงามๆ
ผีได้ใช้สิมาบอกเลขบาด
บอกเฒ่าหรือว่าเฒ่าแห่งก็บ่มีเงิน มีเงินบ่อยาก
กับขี้ดื้อเอ้ย
เอาออกมา
อย่าตีเด้อ อย่าตีเด้อ เออ อย่าพาว อย่าพาว ตัดเล็บแล้วจังสบาย
นี่สบายดีข้างนึงก็ได้ เห็นแล้วนี่ นอน
โอ้ย เข้าตา
เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ โอ้ย
นี่มันสิหนีบเนื้อ
นี่ปูน
ไปที่
สบายดี
อย่าตีเด้อ อย่าตีเด้อ
สบายดีป้าลุง
ตัดออกมันจัง
นี่เห็นอันนี้ เห็นอันนี้ก็ได้
ยากเนาะ
นอน
เบิ่งในรัดถ้ามันไป
แม่นงาม นี่ตัดออกแล้วก็งาม
มันอยู่ในหันนะ มันมีรถเด้ มีรถ
ของตัวเล็กน้อย
มันมีพยาธิเนาะ ตัดออก โอ้ย
พยาธิหลาย ไผบ่ตัดเล็บ
มันจังบ่สกปรกเนาะ
กินบ่หมูกระทะนั่น
เขาชี้จังสิซื้อหมู เขาชี้จังสิซื้อหมูกระทะ
สั่งหมูสไลด์น้ำเจหนุ่ย
ได้เงิน
เออ นี่จะตีนี่ โอ้ย ตัวนี้ดำแห้งเลย
เอาเล็บมันโกนลงเขาได้นะ
เจ็บบ่
มันเล็บมันอยากออก อันประตูนี่ แต่เท่าไรแต่เฮิงเลย
เจ็บอยู่บ่
เยอะ บ่เจ็บนะ คนเก่งนี่เนาะ
อันจะกินหมูกระทะนะ
จะคืนที่เราอยากหมูกระทะ
มันพังในโทรศัพท์นั่น อันเข้าเราได้อยากกินหมูกระทะมาเด้
แล้วทำนี่เนาะ เราจะไปหาขวดขี้ดินเด้อ
จะว่าออกไปหน่อย
มันเล็บสิออกเด้อ
มันว่าบอกตัวใหญ่มันแกนโทรศัพท์ออกบนทาง
หมูกระทะมีหยังแน่ มีกุ้ง มี
หยังอีก
ปลาหมึก
มีหมู
จังว่าตุ้ยน่ะก็บ่ได้ลงมาจาก
เออ มีผัก
มีผัก
อาจารย์
กินอยู่บ่ผักนะ อย่าติ้ง อย่าติ้งเหรอ อย่าติ้ง
เส้น
แจ่ว แจ่ว
มีเส้น
แจ่วพริก
เออ
แซ่บบ่ นนท์มักกินหยังอันนี้เหรอ
อยากกิน
กินตัวใดมัน
กินตัว
อย่าติ้ง
ตัวแซ่บ
ตัวแซ่บๆโลด จักแซ่บอยู่บ่
กิน สิกินหลายอยู่บ่
กินได้
กินได้
อยากแห้งอีหลีนี่ จะท้องห้องโจ๊กๆ บ่อยาก
ให้ไผแน่กินนำ
ให้ผู้ใดแน่กินนำ
เออ ใส่ไผแน่กินหมูกระทะ
ว้าว ก็ปิ้นใส่กล้องมันก็หนา แต่มันจังรอ เออ
สบายดีอีกเทื่อนึง
ลงมาอยู่ในสาวซีบ่
อันแม่ว่า โอ๊ย กูได้หลานผู้หญิงหลานผู้ชายว่ะ
จะกินด้วย
หลานผู้ชาย มันว่า มึงคือเฮ็ดคือผู้หญิงแท้ แต่แม่ใหญ่ว่ะ เอามา ผู้ชาย ผู้ชายแหละเฮา
งามแล้วเนาะ แล้วก็จังสบายดีปะลุงงาม
ๆ
สบายดีไหมตอนเที่ยงนะ พี่เห็นอันนี้ สบายดีตอนเที่ยง พี่ทั้งแม่พี่
สบายดีปะลุง
อ้ายหลานดีกว่า
พี่ปินมาทางแม่
สบายดีปะลุง
เออ
เฮ็ดดีๆ
ตอนนี้
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์จักปีแล้ว
บัดนี้
ไอ้นนท์น่ะจักปีแล้ว
จักปี
สิ 3 ปีแล้วเด้
3 ปี
สิไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป
เออ คันไปสาวซีสิซื้อชุดนักเรียนให้ เอาบ่
ขี่รถ
เอาบ่ชุดนักเรียนน่ะ
ขี่รถ
เขาใหญ่ก็เบิ่งแล้วนี่ เบิ่งคลิปนี่ เดี๋ยวบักนนท์มาฮอดบ้านพื้นอีกแล้วนี่
เปลี่ยนเขา
ขี่เป็นแล้วรถถีบนะ
ขี่รถเปลี่ยนเขานั่นน่ะ
ขี่รถเปลี่ยนเขา ขี่รถหยังเปลี่ยนเขา
ขี่รถปั่นเขา
ขี่รถเปลี่ยนเขา
ขี่รถเปลี่ยนเขา ใช่ มาเบิ่งตรวจ
ตีน เบิ่งดู บัดนี้เล็บตีน
โอ้ย 10 นิ้วอันครูครีของไอ้นนท์ ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
พี่ปินมางามๆ บัดนี้
มาไหม
สบายดีปะลุง
เอ้ย มา
มา น้องปี
นนท์ร้องเพลงอีหยังก็มื้อนั้นนะ
แต่ว่ามีน้ำมัน ไอ้ห่าหนวดอ่ะ
โอ้ ม่วน
คอยแม่
คอยแม่ เพลง ร้องเป็นแต่เพลงรถบ่มีน้ำมันนะ
เพลงอันโปงลางน่ะนะ
เออ โปงลาง ลองดู
ร้องเพลงม่วนได้หมดนนท์นะ
บ่มีน้ำมัน
คนเหี้ยง ฮ้องเพลงม่วนคือไผวะ
ม่วนคือเฒ่าซี
บ่ ไปบ่ ไปฮ้องเพลงนำเฒ่าซีนะ ไปบ่
ไป
ซ้อมดีๆ เด้อ เดี๋ยวเสียไปเข้าไปวงหุ่นสยองศิลป์นำเด้อ เออ มันฮ้องแนวใด ฮ้องดู
เพลงมันใหญ่ปานนั้น เออ
โป่งดัง โป่งดัง
โป่งดัง โป่งดัง โป่งดัง เพลงหยังวะ มา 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 ได้เวลา แกงหน่อไม้ปลาเผา มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ยังบ่ได้ไปไส เจ๊สีอยู่เฮือนค่ะ กินแกงหน่อไม้ซุ่มจ้า สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีค่ะแม่
ใช่ อันนั้น
สบายดี
อันนี้อ้ายเจ๊สีพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ค่อยได้ออกกล้องดอกค่ะ หาก็ลงมา ลงมาตัดหญ้า ใช่ละ คนมาให้จอ สบายดี กินหยังได้ กินปลาแล้วป้าเสียง
กินข้าวแล้ว แล้วก็กินหลายก็บ่ได้เด้อ
กินปลาเผา กินปลาเผา มามามาพี่น้อง กินข้าว
สบายดี
โอ้ยหลายคนแล้วนะ
กินข้าวจ้า มาเด้อกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ๋ย
แซ่บแซ่บ
เจ้าก็จะเหยียดขา
ถ่ายต้อย
เออพวกเขา
หลายอยู่บ่แบ่งให้เขาอยู่
แกงหน่อไม้ปลาเผา
จะต่อยกันแล้วออกมา
ผักกันกอง โอ้ยโอ้ย เอากินแล้วก็เสีย
ผู้แก่ให้กินนะ กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้นะ
หมายความว่าไม่เป็นไร
มักกินยาดำ
นั่งเบิ่ง
เขามากินยาดำ
โอ้ย ข้าวนั่นกินเท่าไรก็บ่พอ
บ่อยากกินกับข้าวเรากินได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเด้อ ข้าวฮ้อนๆ เด้อ
โอ้
เด้ปลาลุงนะ
ปลาลุง
เป็นเบิ่งอยู่
แซ่บเนาะ เห็นยกโป้ยกโป้
ปลาลุงเพิ่นแนมมึงเจ้าอยู่
อร่อย
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
หรือว่ามันชี้คมๆ มันพักอันนั้นน่ะ
เพิ่นแนมเจ้าอยู่เห็นปลาลุง
ใส่หน่อยนึง
นี่แหละคันว่าไปถาม
เหลือใส่ในเกล็ดหน่อไม้ มันแต่สาย
เฮ็ดบ่เป็นบ่
ยังใส่ผักอันนั้น เอามาแง่
หายายแก้วไปอยู่มาก็บ่เห็น
น้ำมัน
เป็นอยู่เมนูลงต้องใช้สิบ่ได้ขึ้นแล้ว
ลุงเบื่อนี่
เอาตัวบอกโลแล้วว่าตัวบอก
แกงหน่อไม้สดสดจ้า ไม่อยากกินข้าว
ลุงเกี่ยวสับ
ทำไมนะซ้ำประกอบเดียวเลย
นัวเลยเนาะนนเนาะ
ไม่ไปบ้านนี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บฮ้อนๆ เอามันเป็นน้ำปากคนนี้บอกปากคนขาด
โอ้ย
แซ่บอยู่ไปบอก
<laughs>
นั่งเอาไปนั่งว่านั่นนะดิ
นั่ง
นั่งข้างล่างกันอย่างนั้น
อย่าปากอะไรเป็นให้อยากสบายดีเป็นน่ะ
สบายดีตัวนี้ฮะจบ
มันกินข้าวเลยกินหลายสิได้บ่
ผมก็ว่าลายผมมันนะ
เข้ม
ต้มบ่จืดก็ได้ต้มบ่จืด
ผมมันครับผมเนี่ย
ข้าวว่าของแง่มันคือบ่ขม
ถ้ามันฮะมีผักขาเนาะ
จะขมในสาย
มันก็แย่งบ่จะได้บดบ่
ผักขะแยงมันลำอันนี้บ่
เออ เออ เดี๋ยวค่อยเอา
ป้าจึงมาเอาแต่ก็ลง
แซ่บปะ
มาเปลื
แซ่บปะ
ใช่ไหมแซ่บ
แซ่บแซ่บกินหลาย
คือว่าพัดลมตัวนี้ตัวนั้นสวย
แซ่บปลาลุงค่ะ
เออ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งคนน้อยนั่นแหละ ผู้อยากสบายดีปลาลุง
น่ะ ว่าเอาเลย
จักฮ้อนนี่ใช้ลมวงๆ แต่ว่าฮ้อนนะนุ่น
หมูเราออกแต่ไพ่เนาะ
คนนั้นจะอยู่ไทย
เรือเต็ม
สบายดีหรือบ่เสือเขียว
อยู่ในไฟนั่นแหละ มันจังโควิดบ่เข้าใกล้ มันฮ้อน
เอ้า
สบายดี ยากับบ่เซอยู่ผู้เดียวอยู่
คือเพิ่นเตกหวานแล้วก็ยังว่าอันไปตากแดดค่ะ โควิดบ่พ้นก็จะตาย
<laughs>
ย่านพอแห้งเลยเนาะ
งามเนาะ ผักกันกองเนาะ
มากินอู
เก็บบ่เด้อคันเด็ด
เออ แม่นแล้ว
อูหน่อไม้
บ่อยู่หลายคนอยู่ปากช่อง
อย่างว่าแล้วว่าผักกันกอง
บ่มีแนวกินกับ คอยบ่ค่อยปลา
กินกับโจ๊กเล็กบอกว่า
ข้าวนำนนเด้อ เออ เอาปลาลงมา
ไปลองกินข้าวนำนะ
เดี๋ยวยก
อย่ายกตีนนี่แหละ อย่าเฮ็ดแนวนั้น
อย่าจับตีน
ข้าวนำนนเด้อ
นั่งดี
ๆ แล้วบ่งาม
นั่งดีๆ ลูก
เห็นบ่งาม
นั่งดี
เพิ่นนอนไปเข้าโรงเรียนหรือบ่
นอนสิเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าโรงเรียน
โดย โดยว่า
โดย เพิ่นสิเว้าอือ
ได้แล้วบ่ชุดขาว
เด็กน้อยก็เว้า
ชุดนักเรียน ชุดใส่ไปโรงเรียน ธงปึ้ม ได้แล้วบ่ธงปึ้ม
แบกกระดาน <laughs> แต่คนตอนนี้แต่เขาโรงเรียนให้อยากได้กระดานนั่น
ใส่บ่กระโปรงบ่ดำ
ใส่ล้อ
อีพ่อนั่นมั่งกันห้านข้างห้านบูชาให้บ่มีกระดานนะ
เอ้า เจ้าเป็นผู้ชาย เจ้าก็สิใส่กระโปรง
แบกกระดานนะก็จนจากโซ่ย้อน
คันสิซื้อก็บ่มีเงินซื้อเลย
ซื้อโรงเรียนได้
โห ซื้อฮอดโรงเรียนพุ้น
เผ็ด
มันมา
บ่แม่นว่าเผ็ด เผ็ด คนสิเผ็ด
อยากเด้ อยากเด้นอน
โรงเรียนไง
เผ็ด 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 เผ็ด
ว้าย ฝนมาอีกแล้ว
มืดจ้า คือว่าหาที่ 50% บ่ แต่เฮา
คือว่า 40%
30-40% เท่านั้น
โอ้ย เนี่ย เด้นอน
เมื่อแล้ว
บ่ได้เมือก็นอนนี้
เอ้า เขาว่าจะได้เฮือนอยู่แนวนี้อยู่ก็นอนอยู่นี่
ตาเขียวจะมีอยู่คือว่า
นอนมันคืนบ่มัน นอนบ่
นอนบ่แล้ว
อย่าไปเยอะ เยอะ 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 อย่าไปยึดมาสิ
อ้าวไปก่อน
โอ้โห
แซ่บที่บอกกินข้าวนะ
ใช่ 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 แซ่บเลยเหรอ แซ่บบ่ ไอ้หนนแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ไอ้หนน
สุดยอด สุดยอด เป็นอะไรสุดยอด
ยกโป้นี่แหละ
เชียวเติ้นก็สิบ่มาบ่หน่อย
เออ แซ่บหลายข้าว
คือบ่บอกซะต้อย เอาเชียวต้นมาหน่อยเด้อ
เชียวทางนี้มีแต่อยากให้รัดแล้วเขาก็เลยบ่มา
เดี๋ยวทางนั้นก็คือ
เจ้าต้นเฮา
ทางนั้นมีเชียวได้อยู่
มีแค่ต้นเฮา
เสียต้นบ่หรือเสียต้น
คือเบิร์นสาธิต เฮ้ย บ่กินบ้าน
โอ้ย
บ่กินบ้า
กินข้าวก่อน
มาเองก็กินกับผู้ปากเค็งนั่นแหละจังวะ
เนาะ แซ่บแล้วเว้ยเนาะ
เอากินได้ละ
เป็นตลกก็เป็นเด้อ
นอนเนี่ยจะกินยังนะ ได้ยิน
เป็นตลกก็เป็น
กินหมูกระทะ
กินบ่หมูกระทะ
บ่
กินบ่
บ่เบื่อบ่
กินอยู่ กินตัวจำค่ะ
มึงกินอะไรอย่าดื้อเด้อ ยายหาที่ซื้อกิน
อยากอยู่บ่
เอาชื่อเอง
โอ้ยโทษทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนนั่นนี่
สิชื่อเลี้ยง
ชื่อเอง
ประจัก
จะสิชื่อเลี้ยงคำบ่
ชื่อเรื่องหรือ
โอ้ยเผากระตกปาก
โอ้ยสดใส่นี่นะ
เนาะ
ไหนมีเงินจักบาท
คันซูนบักพริกแล้วมันคือแซ่บว่าต่างแต่ว่าออกมาท้อง
น้อยเดียว
กินนะก็คือที่กินกับพริกเป็ดด้วย
เออเฮ็ด
ครับ
น้ำใจบาทดีลูก
เอาคนปรุงมือละนะ
พริกนี่
กินกับสมนี่เลย
หมูแต่
เอาคำน้ำมะเขือ
บักพริกเพิ่นในสวนนะบ่เพิ่นในลุมบ่
ปลาดู
บักพริกเพื่อน
ยาบอล
พักผ่อนกันเนาะ
ซื้อแน่มานั่ง
สบายดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเนี่ย
มามา
มามาสบายดีปะลูกกันเลยนี่
ย่าง
นอนอิ่มแล้วเร็ว
เออพี่มาเล่น
ๆใช่ใช่ไหมเออเร็ว
เอาไปสบายดีก่อน
กินเยอะเขา
มันกินอิ่มแล้วแบบ
สิบ่ทันสิบ่ทัน
ๆมาสบายดีปะลุงเร็วๆนี่เร็ว
แล้ว
ไอ้เดี๋ยวไว้ฮะ
อืม
เอานะ
ๆไปแล้วนอนกินอิ่มแล้วอ่ะนะ
อิ่มแล้วกินประเภทอิ่มแล้ว
เก็บบรรยากาศไว้สนิทพี่น้อง
สบายดีงามๆลูก
จ้า
แล้ว
พักผ่อน
แล้วแล้วจ้ะนอนกินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ติดตามคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยไหม
โอ้